นั้นเปลี่ยนบรรยากาศไปดูวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกกันบ้างนะคะสำหรับผลงานของนครราชสีมาคิวมินซีวีซีพวกเขาสามารถเก็บ สาม แต้มสำคัญลุ้นแชมป์เลกแรกในเกมสุดท้ายของศึกวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ไปติดตามได้จากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
มากันที่จังหวัดนครราชสีมากับเกมแมตช์รองสุดท้ายศึกวอลเลย์บอลมาดามหลุยวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก สองพันยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ในเลกแรกที่ เอ็ม ซี ซี Hall เดอะมอลล์โคราช การแข่งขันในประเภททีมหญิงแชมป์เก่านครราชสีมาคิวมินซีวีซีลงสนามในเสื้อสีส้ม พบกับแก่นนครมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ ซึ่งเกมนี้เจ้าบ้านและแชมป์เก่าส่งผู้เล่นชุดใหญ่อย่างออดุมาสิทธิลักษณ์สมาชิกจากตำนานเจ็ดเซียนทีมชาติไทยลงสนามร่วมกับศศิภาพรจันทวิสูตรและสิริมามานกิจ ขณะที่แก่นนครนำมาโดยอดีตดาวตบทีมชาติอย่างพัฒนภักดิ์พรหมนก อรสาพินิจดวงและประภัสสรกองอุดม ซึ่งผลการแข่งขันเป็นทีมสาวหลานย่าโมที่ทำได้ดีกว่าอย่างต่อเนื่อง เอาชนะไปได้อย่างไม่ยากเย็น สามต่อศูนย์ เซต สกอร์ ยี่สิบห้า สิบหก ยี่สิบห้า สิบแปด และ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า เก็บ สาม คะแนนสำคัญ ขึ้นไปมี สิบแปด คะแนนเท่ากับสุพีมทิพยชลบุรีอีเทค ซึ่งต้องไปติดสินแชมป์เล็กแรกในนัดสุดท้าย หลังเกมสมชายดอนไพยอดเฮดโค้ชนครราชสีมาคิวมินซีวีซีพอใจผลการแข่งขัน ส่วนเกมสุดท้ายจะเล่นให้ละเอียดในทุกคะแนน และใช้เกมบุกจากหน้าบล็อกเข้าสู้กับสุพีม
เอ่อจะเห็นได้ว่า ทุกๆเกมที่ผ่านมาเราก็ใช้ผู้เล่นชุดนี้อ่าลักษณะของการเล่นก็ก็คล้ายๆกันนะครับอาจจะเน้นเพิ่มในเรื่องของความละเอียดมากขึ้นเพราะว่าสุพรีมเป็นทีมที่เล่นละเอียดมากแล้วก็ผู้เล่นแต่ละคนคือทักษะเฉพาะตัวเขาสูงมากๆครับ
มีทีเด็ดที่ขาดอะไรจะเล่นสุพีมบ้าง
<laughs>
เอาเลยจากใจเลย
อ่าก็น่าจะเป็นเอาหน้าบล็อกไปสู้นะครับผมครับผมในการที่เจอ
สุดท้ายได้ฝากแฟนๆของนาวีศาสตร์นะ
ครับผมก็อ่าขอเชิญชวนนะครับมาชมมาเชียร์พวกเราด้วยนะครับในวันที่ สี่ มกราคมครับผมแข่งที่เดอะมอลล์โคราชครับ
สำหรับในสัปดาห์หน้าจะไปเกมนัดสุดท้ายของเลกแรกโดยไฮไลท์สำคัญคือการตัดสินแชมป์เลกแรกทั้งในประเภททีมชายและทีมหญิง ซึ่งทีมชายนครราชสีมาคิวมินซีวีซีพบดับเบิลฟู้ดไฟเชฟสมุทรสาคร และทีมหญิงนครราชสีมาคิวมินซีวีซีพบสุพีมทิพยชลบุรีอีเทค มานิตภูมิไพบูลย์ถ่ายภาพสุรชัยพิมพ์ดีรายงาน